สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมไอทออโต้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านลูกค้าทุกคนนะครับ มาดูรถนะครับ อ่า พี พี วี ขนาดใหญ่นะครับ หรือว่ารถครอบครัวนั่นเองนะครับ วันนี้มากับรถ Toyota Fortuner นั่นเองนะครับครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ ตัว V ขับ สี่ นะครับ หรือว่าตัว โฟร์ Wheel นั่นเองนะเครื่อง วี เอ็น Turbo สามพัน นะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะฮะทางธออโต้นะครับ ขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ นะครับ ได้สีเทาเข้มหายากคันนี้ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะครับ รอบตัวรถนะครับ ล้อแม็กนะครับ หรือว่ายางสไตล์ออฟโรด แล้วก็ในส่วนของ rack หลังคาก็ติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ ซื้อไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมอะไรแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์สวยๆนะครับ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะส่วนไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่นะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่ภายในนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อย มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตหน้านะครับ และก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็มีติดกระจกงวงช้างให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะฮะมาดูในส่วนของล้อและยางกันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กนะฮะ เป็นล้อแม็กนะครับ ตัวตันนะฮะ คันนี้ขอบ สิบหก นะ ส่วนยางเนี่ยเป็นยางสไตล์ออฟโรดนะยางสไตล์ออฟโรดล้อแม็กหกรูนะครับ ก็คือช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นล้อหรือว่ายางเนี่ยเราจัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะส่วนโครงสร้างซุ้มล้อก็ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวรถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำราคาเบาๆ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทคันนี้นะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเราทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับ พร้อมกับคิ้วกันสาดทั้งสี่มุมประตู กระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับและพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ มีบันไดทางขึ้นนะครับ พร้อมชุดแต่งให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านข้างดีไซน์สวยงาม มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับ ประตูนะครับ เสาบีนะฮะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะนะครับ หรือว่ารอยถอดของตัวน็อตนะครับ รถเดิมนะครับ สครับเพจมีให้ครบทั้งสี่มุมประตูนะ ภายในได้เป็นสีทูโทน ปูพรมกระดุมให้เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ บริษัทธออโต้นะครับ เบอร์โทรเราทิ้งไว้ให้เรียบร้อย คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะครับ สามพัน ซีซี นะฮะ เป็นตัวท็อปสุดขับ สี่ มีระบบนำทาง navigator นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ สำหรับด้านหลังคันนี้นะครับ ก็เดิมๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายก็ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ ที่ปัดน้ำฝน มีในส่วนของชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะ ท่อแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เป็นรุ่นตัว V สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ คันนี้เป็นขับ สี่ แบบ Full Time โลโก้หรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ ก็ครบถ้วนนะครับ รุ่นนี้มีกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังของแท้เดิมนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม rack หลังคาติดให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังสามแถวสีเบจนะ ตัวเบาะด้านข้างเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับ สามารถพับเก็บได้ทั้งสองฝั่งนะครับ และก็ดึงขึ้นด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะฮะก็เพิ่มพื้นที่การใช้งานหรือว่าขนของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกัน มาดูโครงสร้างนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านขวาก่อนนะครับ สติกเกอร์เดิมแท้ศูนย์นะครับ รอยซีลเดิม จุดเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไล่ขึ้นมาจากข้างบนเลยนะฮะของเดิมรอยเชื่อมต่างๆนะครับ ฝาท้ายของเดิมแท้ศูนย์นะครับ คันนี้รับประกันในเรื่องของโครงสร้าง ไม่มีประวัติของการเฉี่ยวชนหนักนะครับพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ รถของทางธอออโต้เรานะครับ มี warranty อยู่ หก เดือนนะครับ warranty หก เดือนนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ หก เดือนนะครับ หลังจากออกรถไป รถมีปัญหาอะไรนะครับ ภายใน หก เดือนนะครับ เรามีประกันเรามี warranty ให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถนะครับ <coughs> อ่ะสำหรับด้านในรุ่นนี้นะครับ จะได้เป็นสี two-tone นะครับ เป็น part เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ผมไล่ตั้งแต่แผงประตูก่อนละกันนะครับ สำหรับแผงประตูนะครับ จะได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยได้เป็นปรับขึ้นลงออโต้เรียบร้อยนะ มีระบบ central lock ตกแต่งลายไม้เป็นโทนสีดำนะครับถัดเข้ามานะฮะพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ รุ่นนี้มี cruise control ให้เรียบร้อยนะ ส่วนเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด โลนะ ไมล์แท้นะครับ ตรวจสอบได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen นะครับ มีระบบนำทาง Navigator นะครับ แอร์ Auto นะครับ เกียร์ โฟร์ wheel นะครับ เกียร์ออโต้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะสำหรับ Toyota Fortuner รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะ ขึ้นลงง่ายนะฮะ มีบันไดทางขึ้นให้พร้อมนะครับ เบาะเก็บพับได้พรมกระดุมครบถ้วนนะครับ กระดูกงูต่างๆเนี่ยอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ รถเดิมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เราคัดสรรรถสวยๆให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ บริษัทธออโต้ของเราเนี่ยตั้งอยู่นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ สุวินทวงศ์นะ ข้างโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะครับ หรือว่าตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับ รถติดถนนใหญ่เลยหาง่ายนะครับ ขับผ่านมาเห็นป้ายอย่างแน่นอนนะ เรามาดูโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ก่อนนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับเครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มียกเครื่องโรงใหม่ ไม่ได้ผ่านการ map หรือว่าทำเครื่องนะ รอย คิว ซี ต่างๆเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับ ตัวเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ภายในสะอาดนะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะส่วนโครงสร้างนะครับ มาดูน็อตคานด้านในกันก่อนนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยขันนะครับ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะครับ ของเดิมแท้ศูนย์ไล่มาเลยนะครับ ในส่วนของแก้มด้านขวานะครับ ตัวน็อตเดิมแท้ทั้งหมดคานหน้านะครับ ตัวเดิมทั้งหมดเลยนะครับ โลโก้ต่างๆ หรือว่าสติกเกอร์เนี่ยที่ติดตัวคานมาเนี่ยอยู่ครบทุกจุด แผ่นเพจเดิมๆนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะฮะแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการเจาะแผ่นเพจนะครับ หรือว่าการแกะนะสติกเกอร์มอกอยู่ครบถ้วนนะครับ ตัวคานด้านในนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะฮะตัว mark ต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตาปั๊ม toyota อยู่ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel นะครับ หรือว่าขับ สี่ นั่นเองนะครับ เครื่อง วี เอ็น Turbo สามพัน รถปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ผมไอทอออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ